ดูร่างกายครับ ดูร่างกายครับโอ้ยตัวมันฟับเลยครับ ตัวมันฟับเลยครับห้าสิบเจ็ดนะครับนี่ครับ อืม ตัวมันฟับเลยร่างกาย <laughs> เย้ โอ้ยร่างกายตัวมันฟับเลยครับนี่นี่นี่มีลูกลูกเล่นเยอะด้วย ลูกเล่นเยอะด้วย เร็วยี่สิบวิเร็วยี่สิบวิเร็ว สวยๆยี่สิบวิไป พัก พัก เยี่ยม